คือนี่บอกแล้วสำหรับแฟนไก่เชิงเนี่ย
อ่า
เอาสูตรเทคนิคของป๋าหลองไป
อ่าก็ลองเลี้ยงดูไม่ดีก็ไม่เอาไม่ต้องใช้มันต้องลองพวกนี้มันต้องลอง
อืม อ่าครับผม
ผมก็โอ้โหลองมาทุกอย่างลองมาทุกอย่างนะอ่า
ครับแล้วทำคอร์สแบบติวเข้มเนี่ยป๋าหลองเลี้ยงสิบสี่วันหรือยี่สิบเอ็ดวันครับ
ผมเลี้ยงสิบสี่วันนะ
สิบสี่วัน
อ่าสิบสี่วันชน
อ่าสิบสี่พร้อมวันชนวันแข่งขันเลย
เราเลี้ยงมาวัน สิบสี่สิบสามวันมาแข่งขัน
อ่า
จับไก่ก็มาล่อ
ล่อเลย
ล่อเลยฮะ
ประมาณกี่นาทีครับ
ไม่เกินห้านาทีครับ
อ่า
อ่า
คนอื่นเนี่ย อาจจะล่อเป็นสิบนาทียี่สิบนาทีใช่ไหมครับแต่สูตรป๋าหลองเนี่ยห้านาที
อ่าก็ อ่าสิบนาทีครับครับ ฮะพอเมื่อก่อนก็มีเลี้ยงรอบบ่ายที่แดดมันไม่เสมอกันบางตัวก็แดดร้อนผมไม่ทำเราเลี้ยงไก่มื้อเดียวครับ
อ่า อ่า มื้อเดียวเลย
มื้อเดียวครับเราเลี้ยงไม่เลี้ยงเราเนาะ
เพราะว่าบางซุ้มเนี่ยเขามีเช้าบ่ายแต่ป๋าหลองปัจจุบันเนี่ยคือเลี้ยงเช้าอย่างเดียวที่พูดนี่คือมื้อเช้านะครับ
ครับ ครับ ครับ
วิธีคือวิธีเลี้ยงล่อไล่อ่าที่บอกครับล่อไล่แล้วก็
พอเลี้ยงไม่เหมือนกันนะอ่าไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันนี่คือสูตรโบราณเลยนะครับเพราะว่าหลักๆทุกวันนี้ก็คือจะมีนวมมีอะไรกันนะครับแต่แต่นี่ไม่ไม่ไม่นวมเลยก็คือพอสิบสี่อ่าวันศุกร์
ครับครับ นวมนวมมากครับนวมครับ
จะพักแล้วพักนี่ทำอะไรบ้างไหมครับ
ครับ ไม่ก็กาดน้ำปกติธรรมชาติ
การน้ำปกติก็ใช้น้ำกันแดดเช้าบ่าย
อ่า อ่ากาดแดด อ่า
ครับก็เมื่อกี้ก็ ถึงวันเสาร์
ครับ
วันเสาร์นี่พักแล้ว
อ่าวันศุกร์วันเสาร์พัด
อ่าพอวัน อ่าวันอาทิตย์พอวันอาทิตย์เช้า
อ่า เปิดชน
เพื่อจะไปแข่งขันแล้ว
ครับ
ป๋าหลองเปิดมุ้งต้องทำอะไรก่อนไหม
เปิดมุ้งอ่ะก็การก็คนละเอียดหน่อยก็คือว่าดูการขี้ปกติย่อยดีไหม
อ่า ขี้ปกตินี่ขี้ต้องเป็นยังไง
ขี้ก็เหมือนขี้ธรรมชาติเราที่ไก่ขี้ธรรมดาที่เคยขี้เนี่ยเคยขี้ขี้มันทุกวันแล้วนะขี้ทีเนี้ย
อ่า อ่า ครับ
อ่าแล้วก็ถ้าเกิดมามาขี้ขาวแล้วทำมานั่งดูแล้วแป๊บหนึ่งพอเปิดมุ้งนั่งดูสักสี่ห้านาที
อ่า ครับ
ดูว่าไก่ตอนนี้มันจะซึมเศร้าหรือคึกปกติไหม
อ่า
ถ้ามาซึมเศร้าก็ไม่ค่อยดีถ้าคึกก็ปกติก็
อ่า ก็ได้เลยอ่าแล้วมี
ปฏิได้ได้เลยฮะได้เลยคือความสมบูรณ์พร้อมและย่อยอ่ะ
มีปล่อยอ่า
ย่อยย่อยดีนะ
ระบบย่อยนี่ต้องสำคัญเลย
สำคัญนะย่อยเนี่ยคือขำมาเช้ามาก็จับตัวดูก็ว่าแต่ก็เพราะว่าขาวแห้งไหม
อ่า อ่า ครับ
อ่าถ้าแห้งแล้วก็นั่น
ถ้าแห้งก็คือพร้อมแล้ว
พอพร้อมแล้วพอขี้ตัว
อ่าทีนี้พร้อมที่จะไปสนามแล้วนะครับ
ครับ
แล้วการเตรียมอุปกรณ์ครับป๋าหลองมีอะไรเตรียมเตรียมไปบ้างครับอุปกรณ์เนี่ย
ช่วงนี้ช่วงนี้พูดง่ายแล้วมันตัดในเรื่องเก่าไปนะคือว่า
อ่า ครับ
ก็มีตังฟ้า
อ่า
ตะไคร้
ตะไคร้ตะไคร้ครับ
อ่า แล้วก็อยู่ยามน้ำใส่กระรอนเตรียมเครื่องมือที่เราจะเป็นต้องไปนั่งทำแผลโต๊ะสองอันอะไรอย่างเงี้ยเตรียมปล่อยพรม
อืมอ่า อ่า
แผลเตรียมพร้อมมุ้งอันไหนที่เราชอบไปตีนะเราก็เอาไป
ครับ อืม
อ่าของครบสูตรอะ
ครบสูตรอ่าครบอุปกรณ์การตีแต่สมัยก่อนเนี่ยจะต้องมีเขาเรียกอะไรน้ำร้อน
อ่าเขาตอน อ่าการตีครับ น้ำร้อนโอ้โหเยอะ
อ่าน้ำร้อนนี่ต้องเตรียมอืม
เตรียมการน้ำกาเบื้องโอ้โหหลายอย่าง
สมัยก่อนคือป๋าหลองก็เตรียมเพิ่มมาอีก
อ่า เพิ่มอีกเพิ่มอีก
แต่เดี๋ยวนี้มันไอ้นี่หน่อยครับมันน้ำเย็นก็คือติกน้ำแข็งอย่างเดียว
อ่าเดี๋ยวนี้เป็นน้ำเย็น นะอ่าน้ำแข็งอย่างเดียวใช้น้ำแข็งกันฮะ
อ่านะครับตอนนี้ก็คือไปสนามเลย
ครับ
ก็คือเตรียมอุปกรณ์อ่าประมาณนี้นะครับไปสนามพอไก่พร้อมปุ๊บพอไปถึงสนามต้องมีวิธีการอะไรบ้างป๋าหลอง
ไปถึงสนามอ่ะ
อ่าต้องมีข้อระวังหรือข้อวิธีอะไรอย่างไรบ้าง
ก็มีก็มีระวังเราเปิดมุ้งเปิดอะไรก็ต้องดูปิดมุ้งปิดนั่งให้เรียบร้อยดูคนข้างเคียงตาต้องปาดดูก่อน
อ่า อ่า
ว่ามีใครอยู่มั่งข้างในตรงไหนอย่างเงี้ยเพราะมันก็มี
ครับ
ฉีดยาเยอะเนี่ยเราไม่ว่ากันนะเขาหากินกันนะเราไม่ว่ากันละ
อ่า ครับครับ
อ่าเราก็ควรระวังเราเอง
ครับ
ฟาร์มที่โดนยาหรืออะไรเนี่ยไปโทษคนอื่นก็ไม่ถูกหรอก
ครับ
ต้องโทษคนเลี้ยง
ใช่ครับอืม
อ่าดูแลไม่ดี
ครับ
ผมก็ไม่เคยโทษใครก็โทษเราตัวเราเองเพราะเราดูแลไม่ดีไง
ครับ อืม ครับ
ถ้าเราดูแลดีใครก็ทำเรายาก
เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเราไปเนี่ยเราไม่ได้ไปคนเดียวจริงไหมป้าลอง
อ่ะจริงฮะเราไปก็อย่างน้อยก็ห้าคนหกเจ็ดคน
ครับอย่างต่ำเลย
อ่าฮะ ครับครับยังต่ำ
มันก็ต้องคอยสอดส่อง
ต้องช่วยกันดูแลพอพอเราไปเนี่ยเราบอกแล้วมึงอยู่นิ่งนี่คอยดูแลกันช่วยกันดูแลอ่าฮะ
คอยดูอืม อืม ครับอืมคือถึงช่วยกันระวังอ่ะนะครับจริงๆถ้าโดนมามัน
อ่า อ่าช่วยกันระวังฮะใครช่วยได้
อ่าถ้าจะทำได้เนี่ยผมว่าเป็นคนในมากกว่าจริงไหมปะลองถ้าแบบถ้าคิดแบบไก่จะโดนยาเนี่ยคือหมายถึงว่าอ่าคนนอกเนี่ย
อ่า ครับ
สามารถทำได้ยาก
ก็ยากยากยากกว่า
ในความคิด อ่ายากกว่า
คนในง่ายกว่า
ง่ายกว่าอ่าครับผม
อ่า ทีนี้ก็เลี้ยงกันมาอย่างพวกผมเลี้ยงเนี่ย
ครับ
คือเลี้ยงกันคิดกันว่าอย่างพี่อย่างน้อง
อ่า
อยู่ด้วยกันมานานเนี่ยจนเชื่อใจกันนะอ่า
ครับ อืมครับ
แต่นี้เราเลี้ยงปกติดูแล้วเราเป็นคนหัวหน้า
ครับ
เราก็ต้องดูแลคนต้องละเอียดกับเพื่อน
ครับ
คือจะเข้าจะออกหรืออะไรเงี้ยต้องคอยดูแลเงี้ย
ครับอืม
ไอ้พวกเรามีหกเจ็ดคนเนี่ยมันถ้าเกิดไปโดนเราไปโทษคนไหนสักคนเนี่ยมันเสียหายกันหมดเลยมันก็เข้ากับไม่น่าไม่ติดอ่ะ
อืม พูดง่ายๆ
อ่าฮะ
ความรับผิดชอบอะอยู่ที่เราเลย
อยู่ที่เราคนเดียวฮะคนเลี้ยงครับ
ถ้า ถ้าพลาดมาสมมุตินะครับถ้าพลาดมาความรับผิดชอบขออยู่ที่เราคนเดียว
อ่าฮะ อยู่คนเดียวคนเดียวฮะ
ไม่โทษใคร
ไม่โทษใครเพราะเราดูแลไม่ดี
ครับ ถือว่าเราคัดคนมาแล้วอ่า
อ่าฮะฮะฮะ
ครับอืมก็
อ่าเพราะเราไปโทษไปใจโวยวายไอ้ดูมึงทำไอ้นี่ทำไม่ได้หรอกก็ถือมันเออเสียเลยฮะ
แล้วถ้าเกิดเขาไม่ได้ทำเสียเลยเสียผู้ใหญ่ด้วยเสียพวกด้วย
อ่า แล้วมีหลักฐานมีอะไรป่ะ
ใช่ครับอืม
เราโทษคนไปแล้วต้องมีหลักฐานพร้อมอย่างเงี้ย
ครับอืมนี่ก็คือข้อควรระวัง
อ่าฮะ อ่าขอควรระวังครับ
แล้วทีนี้อ่าพอไก่อ่ากำลังจะเข้าสนามเนี่ยมีการเตรียมอะไรยังไงบ้างครับพะลองอ่าเตรียมความพร้อมคือต้องให้กินข้าวกินอะไรยังไงบ้างอ่าตอน
ก็กินครับ
นี่เราจะเอารายละเอียดเลยว่าอ่าเข้าเข้าสังเวียนแล้วเขากรรมการเรียกแล้วฉลองชัยอ่าฉลองชัยเตรียมพร้อมอ่าเช็ดน้ำอ่าต้องทำยังไงบ้างครับ
อ่า ครับ อะไรครับต้องเรียกก็เรียกอ่าครับครับกินน้ำ อะไรนะ ก็ ก็ข้าว บีข้าวสุก
อ่า
ป้อนให้กินข้าวกระเพาะเราอิ่มพออิ่มไม่จะไม่ใช่ว่ามากไปน้อยไปก็ไม่ดี
ครับ อ่า อ่า ครับ เนี่ยเนี่ยไอ ไอแผลกินข้าวเนี่ย
ครับ
มือใหม่เนี่ยแล้วมือเพิ่งเริ่มเนี่ย มันมีผลมากเลยนะครับปาลอง
อ่า
บางคนเนี่ยไม่รู้ว่ากินกินกินยัดอย่างเดียวจนกระเพาะตุงปาลองมีวิธีการแบบแนะนำสำหรับรุ่นใหม่ยังไงว่าอ่าว่าควรกินประมาณไหนอ่า
อ่า อ่า น้ำน้ำน้ำเกมก็ประมาณกระเพาะตึงๆอ่ะไม่ใช่ว่าป้อนมากไปหรือน้อยไป
ตึงๆครับ
กะกำลังดีอ่ะ
อ่า
ไอ้กำลังดี
อ่า
เพราะเข้าไปนานๆกินน้อยไปข้าวแห้งก็จะหบไว
อืม
แต่เสียงเสียงดังกะว่าให้
อืม
เข้าไปชนสนามมันก็ออกมาให้แห้งพอดีแต่ระยะกันพอดี
อืมครับ
หรือมากไปแล้วมันจะอืดอีก
เอออืมแล้วการกินข้าวเนี่ยมันช่วยเรื่องอะไร
เออเออเออ ฮะ
การกินข้าวเนี่ยช่วยเรื่องอะไร
ไม่ก็คนเราเนี่ย
ครับ
เหมือนคนเนี่ย
ครับ
เราทำงานไม่กินข้าวยังไงอะ
อื
นึกออกเพียงไหมแล้วกินข้าวก็กำลังมันปกติอ่า
มครับ อ๋อคือมันไปช่วยให้พลังงานเสริมละคือมันจะได้ไม่หมดเหมือนอยู่ท้องอ่ะรองท้องเราจะได้มีแรงมีอะไรอืม
อ่า ครับครับ อ่าเดี๋ยวทองมันอ่ามีแรงฮะถ้าเราไม่กินอะไรไปไปทำเหนื่อยแล้วเดี๋ยวพอบ่ายเราก็ไม่มีแรงนะ
ไม่มีแรงอืมอ่ะพอกินข้าวเสร็จแล้วทำยังไงต่อ
อ่าไม่มีแรงฮะ ครับ แล้วข้าวเสร็จก็ตังฝา
อ่า
ตังฝาแช่น้ำตาลนะ
ครับ
แช่น้ำตาลหรือกลูโคสก็ได้
อืม
ก็ป้อนกินไปก็ สี่ห้าชิ้น
และไอ้แตงกวาเนี่ยมันช่วยอะไรอีกอ่ามาลอง
ช่วยย่อยฮะระบบช่วยย่อยช่วยอะไรดี
อ๋อกินไปแล้วพอแน่นเอาแตงกวาไปช่วยย่อยโอ้โหนี่เขาเรียก
อ่า อ่า ช่วยย่อยช่วยย่อยอ่า
โบอ่าเทคนิคโบราณนะไม่รู้ว่าคนคิดเริ่มต้นคิดมากันยังไงนะครับอ่า
โบราณมาฮะ อ่า นี่มากิน
อ่าพอ
ทีนี้มันต้องฟาร์มช่วยย่อยเยอะครับอ่าช่วยย่อย
ช่วยย่อยอ่าพอป้อนแตงกวาเสร็จแล้วยังไงต่อ
ก็ ก็นี่ก็ กินยาก่อนยานี่เขาก็เขาจะบอกมา
อ่า
อ่าอย่างยาปั๊มเขาจะบอกกินก่อนกินข้าวกินหลังกินข้าวอ่าเขาจะแนะนำเราก็ต้องใช้ตามระบบเขาไป
อืม อืม อืมก็จากหลักก็ปลาหลองก็ใช้ชุดโดบลำปั๊มอยู่แล้วอืมก็
อ่า อ่า ลำลำปามลำปามมาผมใช้ลำปามครับ
ก็อ่าหยอดตามตาม
ตามที่เขาบอกไปมาอ่าที่มาเขาบอกครับ
ปริมาณที่เขาบอกอ่า พอพอกินข้าวกินแตงกวากินยาเสร็จ
อ่า ครับ
แล้วยังไงต่อ
แล้วก็เช็ดน้ำ
ใช้น้ำเลยทีนี้เช็ดน้ำเช็ดน้ำเนี่ยเช็ดให้เปียกเลยไหมหรือว่ายังไงครับ
เช็ดน้ำ ก็เช็ดไปก็ให้ทั่วตัวเนี่ยก็เปียกเหมือนกันแต่ไม่ใช่ซกนะนะ
อ่า อ่า
ก็เช็ดไปเปียกทั่วตัวแล้วนี่ก็เดี๋ยวเราเข้าไปเปียกข้างใน เราจะได้ทั่วตัวไปเงี้ยให้ชุ่มมาไอ้กันชุ่ม
อืม อ๋อรองพื้นไปก่อนพูดง่ายให้ขนเนี่ยมันเปียกทั่วไปก่อน
รองพื้นให้ทั่ว เปียกทั่วทั่วทั้งตัวทั้งตัว
แล้วเดี๋ยวค่อยไปแต่งตัวให้มันชุ่มๆอีกที
ข้างใน
ในสนามอืม
อ่าแล้วเราจะดูไก่เราด้วยไก่เราหอบไม่หอบหอบมากแล้วก็น้ำต้องบีบเยอะๆหน่อย
อืม
คือน้ำไม่แฉะเลย
ครับ
เพราะเดี๋ยวไปอันไก่มันมันได้เปรียบเดี๋ยวเปรียบกันช่วงสองนาที
ลงหอบเนี่ยนะเออครับอืม
ช่วงหอบสองนาทีหลังเนี้ย ใครได้ท่าใครก็ใครไม่หอบใครก็ได้เปรียบอ่ะ
ครับ
ไอ้ตัวหอบก็มันก็ตีไม่เต็มที่ก็รอนะฮะเดี๋ยวรอได้ตีอ่ะ
อืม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 
มันก็ได้เปรียบกันนิดๆตรงเนี้ยอ่า
ครับ แล้วไอ้ไอ้ที่มันสมมติในตัวที่มันชอบหอบอะครับปะลอง
ครับ
เราเราเราควรแบบเช็ดตรงไหนฮะหรือให้น้ำตรงไหนที่เป็นพิเศษไหม
ก็หน้าอกเนี่ยก็กกกหางกกตูดเนี่ย
อ๋อหน้าอกกับก้นก้นใต้ใต้ใต้ท้องมันใต้ก้น
ใต้ทาง ว่าอ่าเนี่ยส่วนเพราะน้ำตะอมอยู่ตรงนี้ได้นานป่ะ
อืมนะครับไม่คือถ้าสำหรับไก่ที่มันชอบหอบ
อ่าอ่า อ่าชอบหอบ
แล้วก็บีบใส่เยอะๆหน่อยนะครับ
อ่า แล้วไก่นี่มันไม่แน่บางตัวมันมีไก่ที่ว่าปอดเล็กปอดใหญ่บางตัวก็ไม่หอบมียังมีฮะมีฮะ
อ๋อมันมีเหมือนกันใช่ไหม อ๋อ
บางตัวนี่วางยี่สิบทีหอบแทบตายบางตัวไม่หอบเลย
อืม
มันมีเหมือนกันมันเป็นธรรมชาติของเขาไง
แล้วเนี่ยผมเนี่ยก็มีคนเคยถามปะลอง
ครับ
คือไอ้ตัวที่มันชอบหอบมากๆเนี่ยเราวิมีวิธีแก้มันไหมไอ้ที่ปอดเล็กอะหรือว่า
โอ้โหยาก ยากอะยากยาก
หรอ ที่มันชอบหอบอะ
อ่าผมก็มีน้ำแข็งช่วยกินได้มั้งนิดหน่อยกัดไป
กินก่อนเข้าเลยใช่ไหมฮะ
ก่อนเข้าอ่ะ
อืม
มันจะช่วยได้มาเปอร์เซ็นต์มันก็ดีฝ่านะทีก็ช่วยได้หน่อยอ่ะ อ่า
อืม
แล้วยาอื่นก็ใครหอบไปหอบก็มันก็ได้ผลน้อยได้ผลน้อย
อืมหลักๆก็คือมันมันเหมือนว่ามันเป็นของ ร่างกายมันอะอ่าร่างกายมันนะครับแต่บางคนผมก็แนะนำไปว่าออกกำลังกายเพิ่มมันเกี่ยวไหมไม่ไม่เกี่ยวจริงๆไม่เกี่ยวอืม
อ่าร่างกายไก่ร่างกายไก่ฮะร่างกายไก่ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอ่าไม่เกี่ยวน้อยกันมากกันแล้วก็ผมก็ลองมาแล้วก็เหมือนเดิม
อืม ครับ
อ่ามากนะ
มันก็เป็นเป็นที่ร่างกายมัน
อ่าร่างกายของไก่ครับ
อืมครับก็พอเข้าแข่งขันเสร็จอ่าพอหมดยกปีด
อ่า อ่า
บาหลองนะขั้นตอนการ อ่าประคองไก่กันอะไรต้องทำยังไงอ่าพอ
คือว่าก็คือเราไปไปก็เชียร์ไก่ไปลองมาดูว่าสนใจไก่เราอย่างเดียว
อ่า
คือต้องรีบเช็ดน้ำแยงคอกินน้ำเนี่ยเพื่อพักผ่อนให้ไวไงคือระบบให้ไวได้เช็ดร่างกายให้ไว
อ่า อ่า ทำยังไงครับเข้ามาเสร็จทำยังไงพอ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 หมดหมดอ่าหมดอันปุ๊บเข้าไปแต่งต้องรีบทำยังไงก่อนอย่างแรก
เข้ามาพอ หมดอันหมดยก ต้องรีบก่อนก็รีบเช็ดหน้าเช็ดตาแล้วก็น้ำเช็ดข้างก่อนเช็ดข้างให้ให้มันชุ่มๆหน่อยๆนะชุ่มให้ชุ่มอะให้ชุ่มไว้ก่อน
อ่า อ่า ครับ อ่า อ่า
แล้วก็ขนไก่ปั่นคอ
อ่า
ปั่นคอเสร็จแล้วก็ให้กินน้ำไม่ต้องเยอะเท่าไหร่พอประมาณให้กินลองไปก่อนหน่อยๆค่อยๆเติมนิดหน่อย
อ่า อืม ครับ ครับ
พอไปไปกินมากสำลักเหมือนกัน
อ๋อมีมีเหมือนกับไก่อ๋อ
อ่าสำลักสำลักเพราะมันหายใจไม่ทัน
ครับ
อ่าหายใจไม่ทัน
เคยไหมป๋าหลองเคยเจอไหมแบบโยนไปแล้วสำลักเคยบ้างไหมจากประสบการณ์
แต่ไม่มีประสบการณ์ฮะก็ไม่ค่อยมีเพราะผมผมบางตัวมันหอบอกอกอกแล้วเราต้องกินก็เป็นที่มือเราอะเราก็กินพอประมาณนิดหน่อย
ไม่มี อืม
ไม่ใช่ว่าคอวุดมันนี้คือรับได้เหมือนกันนะเพราะหายใจไม่ทันฮะหายใจไม่ทันนะ
อ๋อมีอ๋อเขาก็เหมือนคนอ่ะบางทีช็อกเหมือนกันอ๋อ
ก็ก็ศึกษาฮะ อ่า
อ่าพอเริ่มอ่าวงเนื้อให้กินน้ำหน่อยแล้วทำยังไงต่ออ่าการแต่งตัว
แล้วออกนะ ก็เอาบางนอกแล้วก็มาแต่งตัว
อ่า
ก่อนอย่างอื่นก็มาเช็ดหน้าเช็ดตัวให้ทั่วทั้งตัวก่อนนะแล้วยังคอกินน้ำที
ครับ ครับ อืม
แล้วก็ มาปั้นข้าวกินนะ
กินข้าวก่อนเลย
กินข้าวก่อน
อ่า
พอว่าพอไปมากนะกินข้าวถ้าหบมากต้องนอนแป๊บ
ครับ อ่า
ผมหัวนอนก่อนกินข้าว
นอนคือเอาผ้าคลุมหน้า
คุมให้นอนแป๊บ
อืม
อ่าให้หายหอบให้ให้เบาหอบอ่ะ
อ่าพอเริ่มเบาแล้วทำยังไงครับ
อ่า ก็ป้อนข้าวกิน
กินข้าวอืม
ป้อนข้าวแล้วก็ข้าวกระเพาะเราเนี่ยกินบางตัวมันก็ห้าก้อนบางตัวกินข้าวอยู่เยอะก็สามก้อนบางตัวก็ถึงเจ็ดก้อนดูว่ากระเพาะแห้งไม่แห้งถ้าแห้งตัวนี้ย่อยระบบย่อยดีแล้วก็ป้อนเยอะหน่อย
อืม อืม อ๋อครับอ่าพอป้อนข้าวเสร็จแล้วยังไงต่อิ
อ่า อ่า ก็ก็ก นยากินยาเสร็จก็ตังฟ้ากินอย่างเงี้ย
อ่า
ตังฟ้ากินก็ช่วยมันชุ่มน้ำฟ้าคล้ายๆกุ้งน้ำตาลอ่ะมันก็หวานว่าบอกเราเล่นข้าวอยากเล่นหวานหน่อยอ่ะเราท้ายหน่อยฮะ
อืม อืมครับ อืมอืมอืมครับอ่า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 
อ่า
แล้วพออันนี้เสร็จแล้วเริ่มทำแผลเริ่มอะไรยังไงหรือว่าต้องมองก่อนหรือยังไงพอเริ่ม
อ่า มันมองมองมา
พักกินข้าวกินข้าวเสร็จอะไรเสร็จกินแตงกวาเสร็จ
ทำแผล แล้วส่วนมากผมกินกับหอยนะเขามีหอยไปด้วยอย่างเงี้ยทุกไปแต่มารุ่นหลังรุ่นลูกเราไม่เอาเพราะเราไม่ได้ไปบ่อน
อืม
จริงหอยบางคนเขาว่ากินท้องเสีย
อืม
ไม่โอ้โหแม่ตั้งเดิมเขากินมาตั้งนานเนี่ยพออยู่บ้านเราก็กินตอนเย็นมาฮะฮะ
อืม ครับอ่าอ่าอ่าครับผม
มันก็ท้องเสียไม่ใช่เราไม่เคยเลยอ่ะไก่ไม่เคยเลยไม่ได้
อืม หอยกินมันช่วยอะไรเอาลอง
ก็เรากินข้าวมีเนื้อมีหมูอย่างเงี้ยอ่าว่า
อ๋อนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยคือมันต้องมีกับอ่าหลายๆคนน่ะชอบชอบอ่าไปเคยเทปแรกก็ขอเอ่ยชื่อหน่อยไปสัมภาษณ์อาจารย์โม
เดี๋ยวเรากินข้าวผักอย่างเดียวอะฮะ อ่า เออ
เขาก็บอกก็ต้องกินข้าวกินอะไรมันก็ขโมยไข่เมียไข่อะไรมากินอ๋อเหมือนกันเลยเนี่ยรุ่นเก่าๆนี่ก็คือเอาให้มันกินบ้าง
เออ อ่าไข่ไข่ฮะเหมือนกันฮะ อ่า อ่าต้องกินมากฮะ
อ่าอืม พอกินเสร็จอะไรเสร็จ
ครับเพราะธรรมชาติของไก่อ่ะ
เราอ่าแล้วทีนี้
อ่า
อ่าพอเริ่มกินอะไรเรียบร้อยเสร็จเราเริ่มมองแผลเริ่มทำยังไงครับมองแผล
ครับ ก็มองแผลแล้วว่า ขั้นแรกก็มองแผลว่าอันแรกนะ
ครับ
หูตามันดีไหม
อืม
ดีแล้วก็ทำ
อ่า
ถางให้มันขึ้นดูว่ามองว่าปกติเห็นตามันโล่งหูตาโล่ง
อ่า
แล้วก็ดูโค้ปากเปกนี่ว่าปากมันจะแดงหรือไม่แดงว่าปากดีมันเก่าเราไม่ต้องผูกอันแรกไม่ต้องผูก
อ่า อ่า อ่า
ถ้ามองก็มีแววว่าแดงนู้นนิดหน่อยก็ต้องผูก
อืม
อ่าเดี๋ยวมันหลุดฮะ
ครับก็คือพูดง่ายดูตามดูตามอาการเลย
อ่า ดูการฮะ
ถ้าโดนไอ้นี่หน่อยเราก็ถางไปอ่า
อ่าทางทางหาทางปกติดูกันไกล
แล้วทีเนี้ยแผลที่ป๋าหลองเจอมาคิดว่ามันแบบ อ่า สุดๆเลยคือยากที่สุดแผลไหน
แผลมันมีหลายอย่างประสบการณ์ผมก็ผ่านมา
อ่า อ่าเอาเอาที่ป๋าหลองอ่า
ทีแรกเราก็ไม่รู้นะ
ครับ
บางทีเลือดในตาออก
อ่า
เราโอ้โหมันคนไม่เป็นมันงงไปหมดนะมันทำไม่ถูก
ครับ ครับ
ทีนี้ของมันมัน มันมีรูออกเราก็ต้องหารูออกให้เจอ
ครับ
แล้วเราก็เย็บ
อืม
เย็บเย็บมันจะหยุดฮะ
คือพูดง่าย
ต้องต้องเช็ดให้ตาแห้งเงี้ย
คือเลือดในตาเนี่ย
ฮะ
คือมันไม่มีที่ออกมา
อ่า
มันเลยเข้าไปใน
ไม่ใช่ฮะบางทีมันฉีกข้างในเนี่ยในแผลตึมออกมาตรงด้านในอะ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
เราก็แทงให้ลึกนะเข็ม
อ่า
แทงให้ลึกไปแล้วก็ไปไปหาตรงที่หัวหัวที่ออกมาหยุดได้
อ่า อ๋อเพื่อให้มันหลุดออกได้
อ่า อ่าได้หยุดได้
นี่คือแผลในตาเลย
นะตา
อ่า
แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่ง ไอเนี่ย ไอเนี่ยแตแตกอะบ่อเลือดเนี่ยบ่อเลือดกันเนี่ยบ่อเลือดบ่อเนี่ยนะ
อ่าอ่าอ่าตรงอ่า ครับ
แตกเย็บยากเราเป็นมันต่างกระดูก
อืม
ทีแรกเราก็ไม่รู้ไม่เป็นโอ้โหงงไงโอ้โหกระดูกมันแข็งจังนะแต่มันมีจุดอ่อนของมันนั้นเนี่ยมันกระดูกอ่อน
ครับ อ
เข็มแทงทะลุได้อย่างนั้นนะ
ืมคือคือข้างหน้าเนี่ยใครก็รู้ปากไก่เนี่ยมันแข็งมาก
อ่า
แต่มันจะมีจุด
จุดอ่อนมันคือว่ามันจะเป็นเนื้ออ่อนกระดูกอ่อนนะกระดูกอ่อนแล้วก็แทงเข็มแทงไปแล้วก็จะกัดตรงหัวเชื้อตรงที่ตรงไหลอ่ะมันไหลจากตรงนี้ไปก็เย็บตะกัดตรงนี้
อ่อนของมันอ่า อ่าครับ อ่า อ่า
อ่ามันก็ไหล
อืมหยุดเลย
อ่ามันจะหยุดอ่ะ
นี่คือแผลที่สองที่เจอมา
อ่าที่สองและอีกอย่างหนึ่ง
อ่า
เพดานแตก
อ่า
เพดานแตกนี่ก็ทำยาก
ครับ
เพราะต้องอาปากแล้วมือคนจับไก่ต้องเก่ง
ครับ
ต้องอาปากให้โล่งอ่ะ
อืม
แล้วเบ็ดหนึ่งทีโดนไฟเข็มเนี่ย
อ๋อ อ้าปากนี่หมายความว่าอ้าปากไก่หรืออ้าปากหัว
อาปากไก่ อาปากไก่ที่ไม่
อ๋อถ้าดานแตกแต่อ้าปาก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้เนี่ยเพดานมันแตกอ่ะบางทีมันมันสวนกันมันสวนกันอ่ะ
อ๋อดานอ๋อเพดานอ่าอ่าอ่าเพดานอ่ะ
เพดานแตกมันสวนกันก็เลือด
ครับ อ่า
เลือดแล้วบางคนก็แก้ไม่เป็นไม่รู้ทำไงเย็บไปได้เข็มมันตรง
อ่า
เราก็ต้องเอาเอาชุดลมไฟดัดเหล็กให้มันงอเข็มงอหน่อย
อย่างนั้นเลย
อ่าแล้วก็เย็บนั่นฮะ
โอ้โห ครับ
แล้วก็หารูไหนมันรั่วตรงนี้เราก็ต้องสอดเข้าไปเข็มเป็นเบ็ดนะ
ต้องงอแบบไอ้นี่เลยโหประสบการณ์ล้วนๆเลยเนี่ยอืม
เกี่ยวเย็บ นะอ่างอ อ่าประสบการณ์ผ่านมาเลื่อน
นี่คือแผลที่แบบว่าคิดว่าโหดอีกอะ
อ่าโหดอีกแล้วฮะ
แล้วมีอีกไหมที่เจอมาเนี่ยนี่สามแผลเลยที่
เออ
ผมไม่เคยได้เห็นโอ้โหแผลที่
เออ
แล้วก็แผลอ่า
ไอ้เนี่ยบ่อเลือดนะ
บ่อเลือดแล้วก็แผลดาน
ดานแตก
ดานกามอะไรเนี่ยอ่าอืม
ไก่มันท่วงอ่ะผมมันนั่นอันตราย
อ่า
บางคืนเราไก่
ดานนี่ต้องบอกก่อนครับเพดานอ่าเพดานอ่า
เพดานเพดาน แล้วก็อีกอย่างนึงไก่เนี่ยบางคนเราต้องดูด้วยที่แยงคอเราต้องดูขนไก่ที่เรามันรีดเนี่ยเลือดมันออกตรงไหนอ่ะบางทีก็ตัวก็รีดไปทางเลือดไอ้เสลดมันปกติ
อ่า
บางตัวก็เสลดโอ้โหมันจะเลือด
อ่า
ว่ามันแตกตรงไหนมันลึกพอเราทำได้ไหมเราต้องมองเงี้ย้
โอ เนี่ย
อ่า
อ่ะถ้าเป็นผมเนี่ยถ้าผมไม่ได้มาฟังป๋าหลองวันเนี้ย
เออเอาไม่ต้องมา อ่า
ผมทำน้ำเนี่ย
อ่า
ผมก็สับแต่ว่าเอาเสลดออก
อ่าเสร็จดอก
เพื่อเพื่อปั่นเพื่อเอาเสลดออก
ครับ
แต่ไม่ใช่
ไม่ใช่
สำหรับป๋าหลองคือ
ต้องดูว่าคนคนรีดขนออกเนี่ยมีเลือดไหมมีมีเลือดไหมถ้ามีเลือดออกมาเยอะต่างมันต้องติดขนมากเราเลือดเยอะเพราะเลือดออกเยอะนะ
ปั่นออกมาเพราะดูว่ามันติดตรงไหน อ่าอ่า
ในป่านมาเลือดเยอะเราก็ต้องอาปากไก่มองดู
อ๋อรู้แล้วว่าข้างในเนี่ยต้องมีปัญหาแล้ว
มองดู นะ ต้องมีปัญหานะอ่า
โอ้โหเนี่ยครับคือความละเอียดนะครับความละเอียดเลยคือไม่ได้สับแต่ว่า
อ่า อ่า
คือพูดง่ายบางคนอ่ะเป็นผมมาเหมือนกับตามตามเข้ามาแต่ยังไม่ได้รู้เทคนิคโดยจริงว่าปั่นคอปุ๊บ
เนี่ย อ่า อ่า
<coughs> ว่าจะเอาเสลดออกอย่างเดียวแต่ป๋าหลองเนี่ยดูยันขนไก่เลย
อ่า อ่า
ว่าตรงไหนที่มันมีเลือดติดเยอะพอรู้ว่าไม่มีปัญหาเราต้องแหวกดูแล้ว
อ่า อ่าลองแบบดูอ่า
อ่าถ้าถ้าดูว่าถ้ามันเลือดติดเยอะแล้วยังไงต่อป๋าหลอง
เรื่องโบ ก็ต้องเอาเข็มอะงอไอ้นั่นอะลมไฟงอหน่อยอะงอแล้วก็เกี่ยวแล้วก็ดึงแล้วเย็บให้มันติดกันสองแถบอะพยายามเกี่ยวให้มันติดตรงไหนให้ได้มันติดกันสองแถบอะ
อ่า อ่า ถ้ามด
แล้วก็ผูกค่อยๆผูกเข้าไปอ้าปากค่อยๆดึงเข้าไปดูว่า
โอ้โหนี่ถือว่าแผล
อ่า
แผลนี้ถือว่า
มันก็ยากนะการหา
ชะกันมากชะกันมากอ่า
พอเราการไปแต่มาพูดง่าย ยี่สิบตัวจะมีสักตัวอย่างเงี้ยหรือไม่มีเลยอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้มันไม่มันเป็นทุกตัวมันแล้วประสบการณ์มันที่ผ่านมาคือว่า
อืมอืมอืม ครับ
มันตีมาเยอะมันต้องผ่านอ่ะ
ครับ
มันต้องผ่านมาสิ่งที่ยากต้องเจอมาก
มันต้องเจอบ้างแหละไอ้แผลที่ไม่เราไม่เคยเจอเนี่ยมันต้องมีบ้างแหละ
อ่า ก็ผมมากลัวที่สุดเลยกลัวเนี่ยบ่อเลือดแตกในตรงนี้นะข้างปากบนนี่นะ
อ่าแผลที่ป๋าหลองกลัวที่สุดคือแผลนี้
ก็ทำไงก็ไม่มีเรือเย็บ
อืม
ทีนี้มาเจอพวกเขาไอ้พวกมันเย็บได้แทงได้เอ้เราก็ไอ้เหี้ยแทงไปแต่ไก่คนอื่นใหม่ๆไม่กล้าแทงเดี๋ยวไก่เขาตายไปที่หายโดนเตะอีก
อ่าอ่า อ่า ครับ อันนี้ไก่เราเอง
เอาแทงได้ไก่เราเองเอาแทงมาแทงก็เต็มทำตัวตัวทำตัวตัวนี้ก็ได้แล้วทีนี้
อ่า วัดเลย พูดง่ายๆมัน มันไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วจังหวะนั้นใช่ไหมป๋าหลองไม่อันนี้เราก็
อ่าเอาของเราเองเอาไม่เสี่ยงนะ
ไม่หยุดอยู่แล้วอันนี้ลองเลยไปมาหยุด
อ่าไม่หยุดไม่หยุด ลอง พวกกระแทงเราเห็นนะไปมองแวบเดียวนะแล้วถ้าเพราะการทำแผลไก่เนี่ยเพราะเราประสบการณ์เยอะไงผ่านมาเยอะ
ครับ ครับ
เขาทำตรงไหนได้เราก็ต้องทำได้
อืม
อ่าทำได้หมดเนี่ย
อืม
พอใจเราก็ธรรมชาติปกติเออ
ประสบการณ์แต่สิ่งสำคัญต้องใจใจถึงด้วยนะป๋าหลองนะอืมพอพอเราอ่าแผลนี้ก็คือแผลบ่อเลือดนี่ที่ป๋าหลองกลัวที่สุด
ใจถึงด้วยอ่าใจถึง กลัวมัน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 ช่วงนี้มันมันพูดง่ายมันมันเนื้อแล้วกระดูกอะ
ครับอืม
ไปเย็บเนื้อก็หาที่ที่จะผูกกันไม่ได้ฮะ
ใช่ใช่เออเพราะว่าต้องบอกก่อนไก่เชิงเนี่ย อ่ามันเป็นไก่ที่ต้องใช้ปากอยู่แล้ว
ใช่ป่ะ
เป็นจุดหลักเลย
อ่า
แล้วถ้าเกิดว่าปากใช้การไม่ได้เนี่ยเราไปลองทันที
ไม่ลองเนี่ยอ่าไก่ต้องใช้ปากจริง
ถูกไหมถ้าแต่ถ้าเป็นพม่ายังมีลูกลูกเตะลูกโยนใช่ไหมครับพอพอนี่พอเราล็อกไว้แล้วหายแล้ว
อ่าครับครับ อ่า
ก็ลุยต่อได้เลย
ได้ต่อ
อืมแล้วนี่ก็คือ
ได้แผ่นเนี้ยมันก็หายไปแล้วก็อันตรายต้องดูให้หายสนิทถึงไปตี
อืม ครับ แล้วแผลแผลอื่นมีอีกไหมที่ที่เรา
ไม่ได้เตะ
กลัวที่เราน่ากลัวที่เราเคยเจอประสบการณ์
ก็น่ากลัวอย่างแผลคอเนี่ย
แผลคอใช่ไหมอืม
บางตัวเนี่ยพอตีหลายอันสามอันโตตีคอจริงนะ
ครับ
ตรงนี้ม่วงหมดเลย
อืม
ม่วงม่วง แล้วมันแก้ยากรีดยาก
ครับ
รีดยาก
อืม
รีดโอ้โหคนตายไอ้นั่นทำยากอ่ะ
อืม
ทำยากน่ากลัวคอน่ากลัวเพื่อนมันแก้ยาก
ครับ อืมแก้ยาก
แก้ยากครับ
อันนี้คืออ่า
แล้วมีอีกอย่างนะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคือว่า ตีไปแล้วพองลมตัวพองลม
พองลม
อ่า
อ่าเป็นยังไงครับอะลองคือ
ก็มันพองเนี่ยพองอ่ะมันอืดมันอ่างอ่ะอ่างพองลมอ่ะ
อ่าอ่าอ่า มันมันทำให้ไก่แบบไอ้นี่ไปเลยช็อตไปเลยนะอ่า
ใช่ ไม่รู้มันก็อืดช็อตไปเลยไม่ตี
แล้วมีวิธีแก้ไงปลาของปลาหลองเนี่ย
ก็จะเจาะตรงเนี้ยตรงข้างหลังเนี้ยเจาะแล้วใต้ดินนะ
อ่า
มีหลอดเล็กๆก็ดีใส่หน่อยแล้วก็ค่อยไล่ค่อยๆกดไล่
สลิงสลิงอย่างเงี้ยครับ
ไม่ได้ลิงก็ไอ้แบบไอ้ ใส่สายยางเนี้ยสายยางหน่อยนึงตรงที่เราผางนี่นะ
อ่าอ๋ออ่าอ่าครับ
แล้วก็เราก็ต้องกดไล่ไล่อย่างเงี้ยต้องรีดรีดขึ้น
อย่างนั้นเลย
อ่า
โอ้โห
โอ้รีดก่อนออกกล้ามเนื้อกล้ามอะไรเนี่ยก็ออกมา
แต่ถ้าเป็นผม
อืม
ถ้าโดยที่ผมไม่รู้นะ
อ่า
ผมก็คงเจาะไอ้ที่ปอกอ่าแต่จริงไม่ใช่
ก็ต้องเจาะตะวัดนะฮะแต่ว่า ไม่ใช่
ต้องไล่ข้างบนเจาะข้างบน
เจาะเจาะแต่เนี้ยซอกซอกไม่ซอกมันเนี่ยมันจะไล่ขึ้นมันตามปอดมันมีซอกมัน
อ่า อ่าตรงเนี้ยอ่าเพื่อไล่ขึ้นออก
อ่าออก
แต่ถ้าเป็นคนไม่รู้ก็เจาะตรงไอ้บวมๆเลยอ๋อ
อ่าอ่าต่อบวม แล้วเจาะตรงนี้นะเจาะแล้วไม่เย็บไม่ได้อีกนะ
ครับ
ลมเข้าอีก ก็อันตรายพอเสร็จแล้วพอรีดแห้งแล้วต้องเย็บอีกเย็บให้สนิท
แล้วเจาะต้องเย็บอีก โอ้โห
อ่า
นี่ครับประสบการณ์เลยนี่ครับประสบการณ์ของป๋าหลองเลยแล้วไฟท์ไหนที่ป๋าหลองคิดว่า
อ่า อืม อ่า แค่นี้
ประทับใจที่สุดจนจำมาทุกวันเนี้ยไม่ว่าไฟท์นะแบบภูมิใจและประทับใจที่สุด
ประทับใจที่สุดแล้ว
อ่า
ที่ประทับใจที่สุดนะ
ครับ
เขี้ยวเงิน
เขี้ยวเงินเป็นยังไงครับเขี้ยวเงิน
อ่า เป็นนักสู้ที่ว่าสามารถด้วยตัวเองคือว่าเป็นไก่ที่ว่า ไม่ยอมอ่ะ
ครับ
ไม่ยอมแพ้ก็สู้ก็ตีมาทนได้มันแข็งที่ชนะมาด้วยจิตใจและความแข็งแกร่ง
ครับ ครับ
อ่าโต้ตลอดนะ
วันนั้นผมก็ต้องบอกก่อน
นะ
ผมไปถ่ายทอดสดเหมือนกันเขี้ยวเงินนี่เป็นรองโอ้โหเต็มอ่าอ่าอ่าครับ
ครับ โอ้ แผลเยอะแผลโอ้โหเหลือโทษอ่ะ
อ่า
ก็สัตว์เสียเลยชนะมาก็โอ้โหสัตว์เสียเลยครับแพ้
ครับ อืมก็ไฟท์นั้นคือประทับใจที่สุดอ่า
ครับนะ ยังมณีแดงเนี่ยจริงแต่แต่มณีแดงเก่งด้วยฝีมือของเขาของไก่เองไงอย่างนี้ไม่ค่อยน่าตกใจไงแล้วเก่งเองแต่ยายเข็มเงินเนี่ยมันผ่านสมบุกสมบัน
อืมครับ อืมครับ วันนั้นเขี้ยวเงินเนี่ยป๋าหลองได้ลุยอะไรกับ อะไรกับมันบ้างแล้วคิดยังไงว่าเข้ามากล่าวว่าเสร็จแล้วอะไรไหมอ่ะ
ผมพ่อผมผมผมใจผมก็คิดแพ้
อ่าครับผม
ผมก็คิดเลยแพ้ด้วย
พูดกันแบบตรงๆเลยวันนั้นคือเรามองแพ้เหมือนกัน
ตรงๆเลยไม่ได้คิดนะ แพ้มองแพ้มองแพ้ผมมองแพ้เพราะร่างกายเราก็ไปไม่ไหวแล้วเพราะแพ้มันเยอะจัด
ครับ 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 ครับ
อ่าทนไม่ได้
นะ ก็ด้วยหัวใจไก่ด้วย
อ่าด้วยใจไก่
และด้วยมือน้ำด้วยที่สู้
อ่า ก็ประคองกันไปก็ผมก็บอกแล้วบางคนเลี้ยงเนี่ยก็มือน้ำห้าสิบไก่ห้าสิบอ่ะ
ครับ อืม อืมครับ
มัน มันประกอบกัน
คือวันนั้นน่ะคือ
มันน้ำเก่งอ่ะ
อ่าเขี้ยวเงินนี่มันมันเป็นรองแบบคือมันมาไม่ได้แล้วแหละพูดตรงๆอ่า
อ่าเป็นลองเยอะมายากมายากแผลมายาก
แล้วแผลวันนั้นที่มันโดนแผลไหนบ้างปาลองที่ปาลองที่ว่า
โอ้โหก็โดนทั้งหูโดนทั้งคอโดนหน้าหมดมันโดนบวมหมดมันทำไม่ถูกเลยมันก็งงไปหมดอ่ะ
ครับ ทำไม ระดับอาจารย์ทำไม่ถูกเลยอ่ะ
ทีนี้ว่าทีนี้ทีนี้ว่าเล่นกันผมก็เล่นแต่นี่ให้พวกคนเล่นเราก็นะแบบพอคนเล่นทุกคนเนี่ยลองเล่นมากนะลองไม้สั่นแล้วเนี่ยความตกใจ
อ่า ครับ อืม
ความตกใจของคนเราเนี่ยจริงไหม
อืม
เราคิดไปเรื่องเงินเรื่องโอ้โหเสียตรงนี้มันจะตกใจเราก็คิดธรรมชาติได้เสียไม่รู้เรื่อง
อืม อ่า
อ่าคือที่ใจต้องอย่างนี้ไปนะ
อ่า
อย่าไปคิดว่าโอ้โหจะเสียเยอะหรือได้เยอะไปเพิ่มไปได้ก็ไม่ได้
ครับ อืม
คือว่าลองทำใจปกติเหมือนธรรมชาติเราคิดว่าธรรมชาติแพ้นะธรรมดา
ครับ ครับ แต่ไฟไฟเขี้ยวเงินนี่ประทับใจที่สุด
อ่าทำใจ
ก็อีกนิดนึงเพราะไหนๆก็พูดถึงเขี้ยวเงินแล้ววันนั้นป๋าหลอง
อ่า ครับ
แก้ตรงไหนบ้างแบบมาถึงอ่ะพอจบไก่มองอะไรยังไงบ้างอยากจะรู้เลยพอบอกอ่าวันนั้นเป็นไงอ่าวันที่แบบประทับใจเลย
โอ้โห มองโอ้โห มอง ฮะ
มัน
มองแผลแล้วโอ้โห ผมยอมรับน้ำใจมันเลยนะโอ้โหมองแผล
ครับ
ไม่รู้ทำไงถูกมันงง ไอ้น้ำถูกแต่แผลมันเยอะจัด
ใช่ มันก็เราเราก็งงนะมันเยอะจัดอ่ะแล้วป๋าหลองวันนั้นมาทำอะไรก่อนเลยแบบมาถึงปุ๊บ
มาทั้งคอทั้งหูอ่างงงเยอะจัดเยอะจัด ก็ผมก็เช็ดน้ำก็ทำใจเฉยๆก็คิดลมๆแพ้นักเก่งกีฬา
อ่า อ่า อ่า
ก็มาเช็ดน้ำปกติแล้วก็คอยทำแผลดูตรงไหนมันที่ว่ามันเยอะตรงไหนตรงไหนก็ค่อยๆค่อยๆทำไปได้เยอะไหม
อ่า อ่า ครับเริ่มแรกเลยอะไรก่อนพอจำได้ไหมอ่ะ
ก็ตาเนี่ยตาที่ต้องทางเลยสายตาแล้วหัวก็บวม
อ่า อ่า อ่างตาก่อนเลยอ่า
อ่าแล้วหัวก็บวมก็ต้องรีดอีก
รีดอีก
อ่าคออีกคอก็บวมอีกโอ้มาหลายอย่างอ่าฮะ
โอ้ทุกอย่างครับพูดง่ายครับแล้วก็
เอออย่างครับ เออ
ไม่น่าเชื่อนะครับกลับมาคว้าชัยได้โอ้โหต้องยอมรับว่าไฟต์นั้นก็ถือเป็นไฟต์ประวัติศาสตร์
ใช่ใช่ได้ครับฮะ ประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์อ่าฮะ
อีกหนึ่งไฟต์นะครับแต่ที่ผม ไฟที่ผมประทับใจอ่าฉลองชัยอีกไฟหนึ่งก็คือเทิดไทย
อ่าจิตยกอ่ะ
ต่อสี่สิบหนึ่ง
อ่า
สี่สิบหนึ่งแย่งกัน
<laughs> เดี๋ยวต่อ
แย่งกันต่อ
ฮ่าฮ่า
ไม่น่าเชื่อนะครับไม่น่า
ตัวผมเองก็ยังไม่คิดเลยไม่น่าเชื่อนายกผมก็ว่ามันจะแพ้ตรงไหนแพ้แพ้แน่ๆ
ครับ ครับ <laughs> คือไฟนั้นอีกที่แบบว่าต้องยอมรับเลยว่าโอ้โห สี่สิบหนึ่งนี่ ไม่ใช่ว่าแผลได้ไม่ใช่ราคาแผลได้แผลแผลต่อได้เนี่ยเอาเอาได้ต่อเนี่ยครับ
แพ้ต่อได้นะ ครับครับ
สี่สิบหนึ่งกลับมายกได้โอ้โหไฟนั้นต้องบอกเลย
อ่า อ่า ก็เชื่อใจใจไก่ด้วยนะและอีกอย่างหนึ่ง เราก็ไม่ตกใจนะแค่เรื่อยๆไงก็กัดตามปกติที่เราเคยทำมาแล้วกัดทำที่เราเคยทำมาแต่ของน้องก็อยู่อย่างนั้นนะมันก็ประคองทำนะไม่เคยใจไม่เสียไง
ครับ อ่า ครับ อื ม ครับ อืม
บางคนก็ทิ้งนะมันไม่เหมือนกันเราคนเรา
ครับใช่มันไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วฮะ
คือบอกง่ายๆป๋าหลองบอกว่าถ้าผ่านไอ้เขี้ยวเงินมาแล้วกูไม่กลัวใครแล้ว <laughs> แต่แผลกูไม่กลัวใครแล้วเพราะว่า
แต่ก็น่ากลัวนะที่ไทยอ่ะผมมองผมมองแพ้
ครับ อืม
แพ้ตั้งเหลือก่อนสองอันด้วย
ใช่ครับใช่เพราะวันนั้นมันเหลืออีกหลายอันเลยมัน
อ่ามองแพ้ อ่า อ่าไอ้ที่ดูหนึ่งก็เข้าไปผมกลับไม่สู้ไอ้กะแพ้แล้วการนอนไปไม่ได้หรอกครับ
มัน อืมครับไม่น่าเชื่อว่ากลับมาเสมอได้นะครับนี่คือไฟที่ป๋าหลองประทับใจที่สุดก็คือไฟเขี้ยวเงินนะครับ
อ่า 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 อ่าแล้วไก่อย่างนะไก่เนี่ย
อ่า
ไอ้ไก่ไม่ยอมมันพูดยากนะ
ครับ
บางคนก็ว่าโหชนะหกอันเจ็ดไอ้อันห้าอันหกเดี๋ยวนี้ตีแค่หกอันไหม
ครับ
โอ้โหชนะตีก็ตายตีไม่แพ้อันแรกตอนหลังหนึ่ง
ครับ
มันไม่ยอมแพ้ทำไงอ่ะไก่ไม่ยอมอ่ะ
ครับเนี่ยที่เขาเขาถึงบอกเนี่ยครับป๋าหลองคืออ่า
อ่า
หัวใจบางทีเราเพาะพันธุ์เนี่ยคือเขาถึงห่วงเราห่วงสายพันธุ์ห่วง
อ่าหัวใจไก่ ครับ ผมก็ ผมก็ฟักไก่มาเลยนั่นมาเก่งเนี่ยประกอบก็ถือว่าใช้ได้ห้าสิบ
ครับ
แต่จิตใจต้องห้าสิบนะ
อืมครึ่งครึ่งเลย
ก็ครึ่งครึ่งฮะ
ครับ
ใจดีมันช่วยได้หลายอย่างนะไหนนี่แทงเลิก
ครับ อ่า
ได้อยู่ก็ใครก็ไม่กล้าต่อมากจุงไรอันไม่รู้ตัวไหนแพ้จริงไหม
ครับ ครับใช่ครับ
มันช่วยได้เยอะอ่ะ
ใช่ครับ
อ่า
อืม
ไก่เหนียวคือว่าได้เงินกลับบ้านมั้งเสียไม่เต็มหรอกอ่าเสียไม่เต็มหรอก
อืมคือคือมันหัวจิตหัวใจมัน
อ่าแน่นอนนะฮะ
แน่นอนนะครับอืมก็อันนี้คือเรื่องราวคร่าวๆนะครับที่อ่าพี่น้องได้ไปเป็นข้อมูลทีนี้ป๋าหลองมีอะไรจะฝากสำหรับอ่าเด็กรุ่นใหม่นะครับเด็กรุ่นใหม่ที่อ่าอยากมาเป็นมือน้ำนะครับอยากมาเป็นมือน้ำอ่าฝากสำหรับเด็กรุ่นใหม่ๆนะครับ
ครับ อ่าว่าฝากเด็กใหม่ฮะเลี้ยงต้องมีใจรักด้วยครับ
อย่างแรกเลย
แล้วก็อย่างแรกใจรัก
อย่างแรกต้องมีจ้า
ใจรักแล้วต้องอดทนนะ
ครับ
ไม่ใช่เขาเฮไปโอ้โหมีไก่เก่งแล้วเฮไปตามเขาเงี้ย
ครับ
ไม่เก่งก็เลิกอีกไม่ได้ต้องจิตใจสำคัญนะมุ่งมั่นในความมุ่งมั่นอะไรดีแล้ว
อืม
ของทางอะไรทุกอย่างนะถ้ามุ่งมั่นแล้วได้ความสำเร็จนะ
ครับ
อ่าต้องเอาจริงเอาจังถ้าเราไปทำย่อแยะอย่าไปทำอย่าไปเละดีกว่าไปตามเขาดีกว่าไม่ต้องไปนั่นื
อืม อ ม
ถ้าเราไม่เริ่มเข้าใจไม่รักและไม่มั่นคงว่า อาชีพนี้เราไอ้นี่ช่วยได้แล้วก็ ต้องใจต้องสู้ฮะต้องต้องอดทน
ครับ ครับก็ดูอย่างที่ป๋าหลองบอกว่าขนาดว่าอ่าเป็นรองยังสู้เลยอ่า
ผมก็มาวันนี้ อ่าต้องต้องต้องสู้
ครับ
สุดท้ายอย่างหนึ่งเราก็ต้องใจ แล้วความจะเก่งไม่เก่งก็อยู่ตัวเราครับไม่ใช่เป็นมือน้ำจริงมีส่วนประกอบไอ้นั่นว่าครู
ครับ
มีครูมีอาจารย์ ก็เป็นส่วนประกอบถ้าเกิดว่า ถ้าเราไม่เอาก็อาจารย์ดีไงก็สอนไม่เก่งถ้าเอานี่มุ่งมั่นเดี๋ยวก็ได้เก่งฮะ
อืม ครับ
ได้เก่งเองฮะ
คืออย่างแรกคือหัวใจก่อน
หัวใจฮะ
อย่าไปเห่อตามคนอื่นต้องดูว่าเราชอบจริงหรือเปล่าอืม
อ่า ครับ ชอบจริงเปล่าฮะถ้าชอบไม่จริงผมไม่เคยแนะนำว่าอย่าไปนั่นเลยดีกว่า
ครับ
อ่าชอบไม่จริงนี่คือว่าเดี๋ยวพอนั่นนั่นหน่อยพอแพ้สักเที่ยวสองเที่ยวก็ทิ้งแล้วเลิก
อืม
อ่า มันไอ้พวกนี้ก็ทดสอบอย่างนั้นนะการพนันพวกอะไรเนี่ย
ครับ
คนเราไม่เสียมาก่อนไม่เก่งหรอก
ครับอืม
อ่าฮะหรือไม่แพ้มาก่อนก็ไม่เก่ง
ผิดเป็นครู
อ่าพี่เป็นครูฮะเป็นครูแล้วว่าเราแก้ยังไงอ่ะอ่าเราจะแก้ยังไงได้
ครับประสบการณ์จะสอนอ่าครับ ประสบการณ์เราจะสอนเราอืม
อ่าสอนเรา ไอ้ไอ้นะเก่งถ้าใครก็เลี้ยงได้ไงไงก็เลี้ยงได้นี่ประสบการณ์นะแล้วไก่เนี่ยใครมาว่าไก่เก่งหมายมันน้ำไม่เกี่ยวมันมีส่วนอย่างห้าสิบเนี่ย
ครับ ครับ
มันมันช่วยมันช่วยตอนนี้ไงตอนตอนแผลที่ว่างอมกันเนี่ย
อืม
อ่าคือว่างอมกันเนี่ยถ้าเราไม่ มันก็มันที่ไปวัดกันนี่คือวัดว่าตอนช่วงหลังอะช่วงแบบแผลกันเนี่ยอ่า
อืม ครับ ช่วงเบียดเบียดกันเลยนะอ่าครับ
ว่าเออช่วงเบียดเนี่ยนั่นอันตรายตรงเนี้ย
อืมแล้วคติประจำใจของป๋าหลองที่อ่าทำให้ประสบความสำเร็จเดินมาทุกวันนี้ได้มีคติประจำใจอะไรในตัวเองครับผม
ว่าผมอะ ที่ติ มันคนคิดง่ายอะคนเราถ้าไม่ได้เยอะทะยานแล้วไม่ไม่โลภคิดไปว่าเราทำไปเนี่ยมันสำเร็จนะผมก็ไม่คิดมีวันนี้อะ
ครับ
ผมก็ผมก็คิดไปเงี้ยเราเลี้ยงไปก็ ถามว่าทำให้ดีอะ
ครับ
ทำให้ดี
อืม
ไอ้คนดีของคนเราเนี่ยก็ มันจะส่งเสริมเองความทำดีของเราเอง
ครับ ก็คือทำดีซื่อสัตย์อะไรเงี้ยครับนี่คติประจำใจเลยอืมครับแล้วมุ่งมั่น
อ่า อ่าซื่อสัตย์ฮะต้อง ตั้งใจฮะ ข้อนี้สำคัญที่สุดฮะข้อนี้สำคัญที่สุด
อืมครับ แล้วปัจจุบันเนี้ยป๋าหลองยังมีไก่อ่าเลี้ยงออกอยู่ไหมครับ
ก็มีฮะแต่นี้ผมว่าไม่ค่อยเลี้ยงฮะลูกชายมาเลี้ยงจิ๊บเขาเลี้ยงฮะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไว้อ่าครั้งหน้าค่อยมาสัมภาษณ์เสี่ยจิ๊บปัจจุบันเนี้ยคือ
ครับ
ป๋าหลองเนี่ยคุมเชิงอย่างเดียว
คุมเชิงแล้วก็มากก็คุมกันอ่ะทีนี้ผมงานเยอะไงมาที่ไม่ค่อยได้เลี้ยงเนี่ยผมก็เสียโอกาสไปเหมือนกัน
อ๋อ อืม อืม
ผมคิดย้อนหลังนะเพราะโอกาสตอนนั้นผมก็ดังงานประมาณน้ำมากลางกลางละลุ่งอ่ะ
ครับ
นี่มาทำฟาร์มแล้วที่ผมไม่มีไม่มีเวลามาเลี้ยงอ่ะ
อืมครับ
ผมก็ต้องไปดูแลของไก่นะ
อืม
ไปดูแม่ไก่ลูกไก่อ่ะ
อ๋อแต่ก็ทางทางเลี้ยงก็คือคอยคุมดูอยู่ห่างๆว่าว่าอันไหนนี่เราคอยแนะนำลูกไป
ห่างๆฮะ ครับ ครับฮะ
ใช่ไหมครับอืมแล้วปัจจุบันเนี่ยยังอ่า
ที่
ยังขายมีไก่ขายมีอะไรบ้างไหมครับ
ก็พอมีครับพม่าตอนนี้ผมไม่มาฟักมากมันต้องตามยุคฮะ
อ๋อ
เพราะเขาเรียกพม่าเชิงมาตีใครอะวางไม่ได้วางเลย
อื มอ๋อตอนนี้มีมีพม่าด้วย
ข้ามพม่าก็ก็ประกอบไปเงี้ย
อืม อืม
พอเราไปซื้อมันก็โอ้โหชอบกับตัวเป็นแสนนะ
ครับ
ที่เราฟักมาเผื่อเราได้เก่งได้อะไรมั้ง
อืม
บางทีก็ขายมั้งไม่ได้ขายมั้ง
ครับ
ก็เอาฟักไว้เล่นอ่ะ
อืม
แล้วก็ไม่ดีก็ทำไก่ซ้อมมาไก่ในไป
อืม
เพราะว่าไอ้นั่นไปซื้อไก่ในเนี่ยก็ปีผมใช้ไก่ในซื้อปีสองสามหมื่นนะพูดกันมันก็หกอ่ะ
อืมครับ
ก็ตัวห้าร้อยสามร้อยอ่ะ
อืม
ก็มาวางสองสามเที่ยวก็ต้องให้กับไปอื่นแล้ว
อืมอืม
เราใช้ไม่ได้แล้ว
ครับอืมก็แล้วถ้าเกิดใครอยากติดตามป๋าหลองติดตามได้เบอร์ไหนครับผม
อ่า ต้อง ครับ ศูนย์แปดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าแปดห้าเจ็ดห้า
ครับ อีกทีครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง แปดหนึ่งเก้าแปดห้าเจ็ดห้า
ครับแต่ถ้าผมรู้สึกว่าถ้าใครเพราะป๋าหลองไม่ได้เล่นเฟซ
เบอร์ ไม่เล่นฮะ
อ่าแต่ถ้าใครติดตามอ่า อ่าอยากติดตามชุมฉลองชัยนะครับ
อ่าผมก็อยากฝากด้วยนะติดตามอ่ะ
อ่ามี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 ของอ่าเสียจิ๊บ
อ่า
อนุอนุส
อานุศักดิ์
อนุศักดิ์นะครับอนุศักดิ์ชื่อพิมพ์ชื่ออนุศักดิ์อะไรนะนามสกุล
อ่าอ่า อ่า ไตรราชครับอ่า
อ่าอนุศักดิ์ไตรราชพิมพ์ภาษาไทยได้เลยอันนั้นก็คือ
ครับ อ่าหรือแจ็คก็ได้แจ็คฉลองชัย
อ่า อ่าแจ็ค แจ็คฉลองชัยเลยใช่ไหมพิมพ์ในเฟซได้เลย
อ่าแจ็คฉลองชัยฮะฮะ
ก็อันนี้ก็คือเป็นลูกชายของป๋าหลองทั้งสองคน
ครับครับครับ
นะครับก็ได้เรื่องราวดีๆนะครับ
อ่า
วันนี้ก็ถือว่าคุ้มมากนะครับที่ได้มาสำหรับเด็กรุ่นใหม่นะครับว่า
อ่า ก็มีอะไรก็สอบถามได้โทรมาผมสอบถามได้
อ่าครับนะอ่าโทรสอบถามได้เลยนะครับก็
ป่วยแล้วสอบถามได้ครับสอบถามได้
ช่วงหลังก็เลี้ยงพม่าแล้วด้วยอ่าพม่าก็มี
อ่ะก็มาม่าก็มีเลี้ยงมาบางคนในพวกก็ออกมาถามว่าไก่ตัวนี้มาชาดีไม่ดีบางทีไม่ได้ดูอ่ะงานเราเยอะ
อ่า อืมช่วงนี้แกติดงานเยอะด้วยนะครับก็
งานหลังบ้านเยอะอ่า อ่าเยอะ ก็ทนปีนี้เนี่ยเดี๋ยวมันกลับมาเลี้ยงพักนึง
คอย อ่าปีนี้เริ่มสนุกอ่ารอติดตามกันนะครับ
พอพอไปปีหน้าเนี่ยผมก็กลับมาเลี้ยงครับครับ
อ่ารอติดตามนะครับก็ขอบคุณป๋าหลองมากนะครับที่ให้ความรู้ให้แก่กับพี่น้องนะครับ
ครับครับผมครับครับ
เอฟ ซี ทุกท่าน
ครับ
ก็วันนี้นะครับ ใครสนใจนะครับผลิตภัณฑ์ลำปำนะครับผมก็เป็นตัวแทนลำปำก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับที่เบอร์
อ่า
ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด สาม ห้า ห้า สอง ศูนย์ หรือ แอท ท็อประกาใจนะครับ T O P R A K A J A I นะครับแล้วก็ติดตามช่องทางทาง Facebook นะครับเพจก็คือท็อประกาใจ Channel นะครับแล้วก็ทาง TikTok นะครับพิมพ์คำว่าท็อประกาใจนะครับแล้วก็ทางอ่า YouTube นะครับอย่าลืมกด Subscribe กด ติดตามกดไลค์กดแชร์ตลอดนะครับทางท็อประกาใจ Channel ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับวันนี้ อี พี สาม ต้องขอขอบคุณป๋าหลองมากอีกครั้งครับครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ